ไปปิดท้ายกันที่โรงเรียนปลูกปัญญานครราชสีมาค่ะ ร่วมกับ U.S. College Sport Camp Asia นะคะ และการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา ได้เชิญสุดยอดโค้ชกอล์ฟ 4 ท่าน จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในสหรัฐอเมริกา เพื่อฝึกฝนทักษะกีฬากอล์ฟให้กับเยาวชนโคราชค่ะ ที่โรงเรียนปลูกปัญญาเป็นการจัดกิจกรรม Exclusive นะคะที่ได้มีการนำโค้ชกอล์ฟมืออาชีพจาก3มหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา ได้แก่โค้ชลอร่าซิลิกค่ะ head coach จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโคโลราโด ผู้ช่วยโค้ชเบรดลีย์แคมเบลค่ะจากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐโคโลราโด ผู้ช่วยโค้ชแอริสันฮาร์วาร์ดค่ะจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอขออภัยค่ะมหาวิทยาลัยไอโอวานะคะและโค้ชลอเรนกีเซกนะคะจากมหาวิทยาลัยแกรนด์แคนยอนรัฐแอริโซนา โดยผู้จัดการโรงเรียนปลูกปัญญาพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนนะคะให้การต้อนรับค่ะ โดยกิจกรรมนะคะเริ่มจาก Scholarship Talk นะคะหรือว่าเป็นการพูดคุยแนะนำแนวทางค่ะให้กับเยาวชนที่สนใจนะคะเยาวชนที่เป็นนักกอล์ฟเนี่ยที่สนใจรับทุนการศึกษาต่อด้านความสามารถกีฬากอล์ฟในต่างประเทศ จากนั้นนะคะเป็นกิจกรรม Exclusive ค่ะหรือ Golf Camp with Trackman นะคะก็เป็นการฝึกวงสวิงค่ะร่วมกับโค้ชกอล์ฟทั้ง 4 ท่านด้วยสุดยอดเทคโนโลยี simulator แห่งแรกในโคราชนะคะ Trackman 4 ค่ะซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแล้วก็ดีที่สุดในปัจจุบันก็มาพร้อมกับซอฟต์แวร์ที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะมาพร้อมกับสัญญาเรดาร์จับการเคลื่อนไหวของไม้กอล์ฟครบทุกฟีเจอร์ค่ะเพื่อให้ได้วงสวิงที่เหมาะสมและก็สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ท่านี้นะคะสุดท้ายค่ะทางคณะก็ได้ไปเยี่ยมชมเมืองโคราชแล้วค่ะแล้วก็สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก่อนที่ผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมดและโค้ชจะออกเดินทางไปเข้าร่วมกิจกรรม U.S. College Golf Camp Thailand ค่ะในสัปดาห์นี้ที่ สยาม Rolling Hill Golf Course ที่พัทยาค่ะ